สวัสดีจ้าสบายดี คันเฮาอัน ปั่นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ ประมาณนี้เด้อจ้ะหมูกรอบเฮาเนาะ สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะ วันนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดหมูกรอบเนาะจ้ะ เฮาอันไปซื้อหมูมามื้อนึงนี่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอามาต้มเนาะเอามาต้มแล้วเรียบร้อยจ้ะ ต้มให้มันสุก แล้วเฮาก็เอาส้อมมาจิ้มจิ้มเนาะจ้ะ จิ้มให้มันทั่วเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นนะ ก็สิเอามาแช่น้ำส้มจ้ะ แช่น้ำส้มสายชูจ้ะ ให้หนังเพื่อให้หนังมันกรอบ ให้หนังมันฟูว่าซั่น ก็เฮ็ดตามที่อันเขาบอกนะจ้ะ จิ้มให้มันทั่วเนาะเพราะมันบ่ทั่วเวลาทอดมัน มันกระเด็นเด้พี่น้อง กระเด็นแตกปงปางปงปางเนาะจ้ะแล้วเราก็สิ จิ้มให้มันทั่วๆเนาะ หมูกรอบนี่สิว่าเฮ็ดง่ายก็ง่ายบ่สิว่าเฮ็ดยากก็ยากบ่ มันก็หลายขั้นตอนเนาะพี่น้องคัน คันผู้ใดมักก็ว่าเฮ็ดง่ายเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่ค่อยยากปานใดจ้ะ จิ้มแล้วแล้วเนาะจ้ะ เอาน้ำส้มเทลงไปเนาะจ้ะ เทลงไป แล้วก็สิกลับหนังมันเนาะ กลับหนัง แช่แช่ไว้จักประมาณสิบนาที แล้วจึงสิเทน้ำส้มออกเนาะจ้ะ แช่น้ำส้มไว้จักสิบนาทีก่อน เดี๋ยวตอนทอดเราจังมาเบิ่งกันเนาะว่ามันสิฟูบ่เนาะจ้ะ เอาหมูไปอบใส่เตาอบเดียวเรียบร้อยเนาะจ้ะ เวลาทอดมันจังบ่กระเด็นแล้วก็มันก็สิกรอบๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปทอดกันเลยเนาะจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง คันเฮาอัน คันเฮาเอาไปอบก่อนเนาะจ้ะ กระเด็นอยู่ก็สิกระเด็นบ่แห้งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็เป็นธรรมดาของน้ำมันหมูเนาะจ้ะ กระเด็น <coughs> กระเด็นแต่ว่ากระเด็นบ่บ่แห้งเนาะคันเฮาอบแห้งกว่านี้มันสิบ่กระเด็นเลยเนาะอันนี้เฮาอบคราวเดียวจ้ะ ประมาณสิบนาทีเนาะ เฮ็ดแบบว่าอันกินอย่างไวเนาะจ้ะกินรวดเร็วเนาะ อันนี้น้ำจิ้มเฮาปั่นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็หมูกรอบที่เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะจ้ะ สีก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะแต่ว่า หนังมันบ่ฟูปานใดแต่ว่ากรอบเด้อจ้ะ ฟังเสียงพี่น้อง ทั้งในก็ สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ กินกับน้ำจิ้มเนาะจ้ะ ฟังเสียงเอาจ้ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะหมูกรอบเฮาเนาะ สีสันตาแซ่บบ่จ้ะสีเหลืองอุ้ยห่วยอยู่จ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า อันนี้เฮาสิผัดคะน้าหมูกรอบนำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านเราก็กินเป็นเนาะจ้ะ ก็เลยผัดคะน้าหมูกรอบนำเนาะ เอาลงไปผัดเลยนะ ปรุงเลยเนาะจ้ะ แล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง หน้าตาผัดคะน้าของเฮาเนาะจ้ะ ก็น้ำจิ้มเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะจ้ะ คุยเลยเนาะจ้ะเนาะ อือฮึ